สำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อ iPhone 15 หรือ iPhone 16 ดี วันนี้แจมจะมาเปรียบเทียบชัดๆให้ดูกันค่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกมาดูที่ดีไซน์กันก่อนเลย iPhone 15 และ iPhone 16 หน้าจอมีขนาดเท่ากัน 6.1 นิ้ว และวัสดุยังใช้เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นค่ะ และที่เห็นได้ชัดเลยคือดีไซน์การจัดวางกล้อง iPhone 15 จะจัดวางเป็นแนวทะแยง ส่วน iPhone 16 จะจัดวางเป็นแนวตั้งค่ะ และตัวเลนส์ของ iPhone 16 เนี่ยจะใหญ่ขึ้นนิดนึงค่ะ ในส่วนของแฟลช iPhone 15 จะอยู่ในกรอบ แต่ iPhone 16 จะย้ายออกมาอยู่ข้างๆแบบนี้ค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้าง iPhone 15 จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและสวิตช์เปิดปิด แต่ iPhone 16 มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่คือปุ่ม Action Button ค่ะ ที่เราสามารถเลือกได้เองว่าอยากให้ทำงานในโหมดไหน ไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็นปุ่มเปิดปิดเสียงอีกต่อไปแล้วค่ะ และยังมีอีกปุ่มที่เพิ่มเข้ามาใน iPhone 16 ก็คือปุ่มถ่ายภาพที่เรียกว่า Camera Control ทำให้ถ่ายภาพได้สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของน้ำหนักแทบไม่ต่างกันเลยค่ะ เบาสบายจับถนัดมือทั้ง 2 รุ่น เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบหน้าจอที่ใหญ่เกินไปค่ะ มาดูในเรื่องของสเปคกันบ้าง ซึ่งยังคงคล้ายคลึงกันค่ะ แต่ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาพอสมควร อย่าง iPhone 15 จะใช้เป็นชิป A16 Bionic ซึ่งไม่รองรับฟีเจอร์ AI ในอนาคตนะ แต่ iPhone 16 จะใช้เป็นชิป A18 ที่สร้างมาเพื่อรองรับ Apple Intelligence ซึ่งตรงนี้เห็นข้อแตกต่างได้ชัดเจนเลยค่ะ และที่เปลี่ยนไปในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ iPhone 15 จะรองรับ Wi-Fi 6E แต่ iPhone 16 จะรองรับ Wi-Fi 7 แล้วค่ะ ในส่วนของกล้องหลังจะมีความละเอียดเท่ากันนะคะ กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล แต่ใน iPhone 16 จะได้กล้องแบบ Fusion Camera ค่ะทำให้การถ่ายภาพมีคุณภาพที่สูงขึ้น และสามารถถ่ายภาพมาโครได้ด้วย ส่วนกล้องหน้าความละเอียดยังคงอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล และสามารถถ่ายวิดีโอ 4K สูงสุดที่ 60 เฟรมเท่ากันทั้ง 2 รุ่นค่ะ ส่วนเรื่องการใช้งานแบตเตอรี่ iPhone 16 จะมีความอึดขึ้นนิดนึงค่ะ อย่าง iPhone 15 เล่นวิดีโอได้สูงสุด 20 ชั่วโมง ส่วน iPhone 16 จะเล่นวิดีโอได้สูงสุด 22 ชั่วโมง เรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกันเลยค่ะ พอร์ตการชาร์จยังคงเป็น USB-C เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน iPhone 16 ก็คือการชาร์จ MagSafe ได้สูงสุด 25 วัตต์เลยค่ะ โดยรวมแล้วก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ที่เด่นๆเลยก็จะมีเรื่องของชิป AI Design และสีสันที่เข้มขึ้นค่ะสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้มาเปรียบเทียบรุ่นไหนอีกคอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ iPhone Thailand ไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย